สวัสดีค่ะก็กลับมาพบกับไอนะคะวันนี้นะคะจะมา รีวิวสกุชชี่แพนด้าบันนะคะ ไปดูกันเลย ก็เนี่ยค่ะจะเป็นสกุชชี่แพนด้าบันนะคะ อันนี้ทำแพ็กเกจเองนะคะ ก็จะเป็นสีน้ำเงินนะคะ แล้วด้านหลังนะคะจะเขียนว่าแพนด้าบันนะคะ จะเป็นในวงกลมนี้นะคะ จะเขียนว่าแพนด้าบันนะคะ I love panda bun นะคะ แต่ว่ามันอาจจะไม่เห็นนิดนึงนะคะ เพราะว่ามันจางมากๆเลยนะคะ ก็เพิ่งจะทำแพ็กเกจวันนี้เองนะคะ ก็ มาบีบกันเลย สโลว์นะคะ มาแกะแพ็กเกจกันเลยค่ะ เดี๋ยวมาดูรอบๆแพ็กเกจกันก่อนเลยนะคะ แพ็กเกจนะคะก็จะเป็นสีน้ำเงินนะคะ ด้านหลังนะคะจะเขียนว่า Panda Bun นะคะ I love Panda Bun นะคะ ก็จะเป็นวงกลมแบบอย่างนี้นะคะ ก็นี่จะเป็นด้านหน้านะคะ สีน้ำเงิน แบบสีน้ำเงินเข้มๆนะคะ แบบเข้มมากๆเลยนะคะ ในกล้องอาจจะเข้มมากนะคะ แต่ว่า ดูไปมาก็อาจจะอ่อนนิดๆนะคะ ก็นี่นะคะจะเป็นแพ็กเกจนะคะ อันนี้เอาใส่มันเป็นถุงซิปล็อกนะ นี่แล้วก็แบบใช้หมึกระบายไปนะคะ หรือจะใช้กระดาษติดก็ได้นะคะ แล้วแต่ คนที่อยากทำนะคะ ก็ ไม่ได้ว่ากันนะคะ ก็นี้นะคะ ก็ จะมาดูตัวสกุชชี่นะคะ ตัวสกุชชี่นะคะ ก็ เป็นอันนี้นะคะแพนด้าบันนะคะ อันนี้ตำหนิเยอะมากๆเลยนะคะ ก็ถือว่าโหดมากๆเลย ก็แบบ มันตำหนิเยอะมาก แต่ก็หอมอยู่นะ แต่ว่ากลิ่นตอนแรกๆมันจะไม่ใช่กลิ่นนี้อะ กลิ่นตอนแรกๆมันจะเป็นกลิ่นแบบ พลาสติก อะไรประมาณนี้นะคะ แต่ว่ากลิ่นแบบนี้มันเป็น กลิ่นเหมือนฟองน้ำเน่า <laughs> มันมากๆเลยอะ สโลว์มากเลยนะคะ คลิปนี้บ๊ายบายค่ะ อย่าลืมกดไลค์และ Subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบาย